เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเหยื่อกันบ้างนะครับเป็นจำพวกเหยื่อสดนะครับไม่ใช่เหยื่อปลอมนะเดี๋ยวเราจะมาดูประเภทของเหยื่อต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักด้วยบางคนไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเหยื่อสดนะครับเหยื่อเราจะนิยามมันว่าเหยื่ออะไรดีวะเหยื่อสดนั่นแหละนะครับเหยื่อสดมันมีน้ำหนักของมันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเข้ามาที่ในหมวดของ bait เหยื่อนะครับผมดูที่ประเภทอันตรงนี้เป็น sell นะครับเป็น sell กับ new new น่าจะมีnew มี sell sell ไม่มีนะครับแล้วเรามาดูกันที่ประเภทก่อนตรงนี้คือ weight นะครับที่เขาจะบอกน้ำหนักไว้น้ำหนักถูกแยกเป็น6ไซส์นะครับ6น้ำหนัก แต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่กรัมกี่กรัมเขาไม่ได้บอกขนาดนั้นนะครับเขาแค่บอกประเภทเฉยๆว่าอันนี้หนักมากหนักน้อยหนักอะไรแบบนี้นะครับแต่คราวนี้เรามาดูที่ประเภทก่อนแล้วกันประเภทนะครับที่ type ประเภทก็จะมี common bait ครับ common bait ก็คือเหยื่อทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นขนมปังชีสขนมปังน้ำผึ้ง pet food อะไรต่างๆนานาที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือเหยื่อปลายสายทั่วไปเนาะ semolina ball marshmallow corn อะไรแบบนี้ข้าวโพดนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีผักด้วยผักสับนะครับปลาเลยกินผักปลามังสวิรัติเนาะอย่างเช่นขนมปังนี่เห็นไหมเค้กกล้วยหอมก็มีเหยื่อเป็นจำพวกเค้กกล้วยหอมด้วยให้คนกินดีกว่าไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกไม้ต่างๆเนาะลูกปาล์มลูกนู่นลูกนี่เยอะแยะมากมายนะครับคามูคามูด้วยน่าจะเป็นพืชชนิดหนึ่งในอเมริกาใต้นะครับคามูคามูเพราะว่า target fish เขาเขียนว่า red eye piranha อะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็คือ target กลุ่มจำพวกที่มันจะเอาเหยื่อชนิดนี้ไปใช้ได้นะครับอันนี้เมล็ดโอ๊กเหรอเห็นไหมตก loach ตกอะไรพวกนี้นะครับผักอะไรกินผักล่ะ crustacean แล้วก็ carp นะครับปลามังสวิรัติต่างๆ อันนี้ก็ลูกปาล์มนะครับตก tambaqui ตก tambaqui ตกเบคอน ripsaw catfish ตก red eye piranha อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ประเภทที่2นะครับเป็นเหยื่อจำพวกหนอนแมลงต่างๆเป็นพวกหนอนพวกแมลงต่างๆ รวมๆกันนะครับ อย่างที่เรารู้จักกันเลยก็คือ red worm นะครับ ที่ไปขุดฟรีกันที่บ่อหนึ่ง grasshopper นะครับตั๊กแตนแมลงวันนะครับ เป็น fly นะครับเขาก็จะบอกเรื่องน้ำหนักควบคู่กันมาอยู่แล้วด้วยนะ target ของเขาก็ตก bluegill ตก trout ตก sieg ครับ ส่วน weight เขาก็เขียนว่า light light อยู่ใน weight ไหนล่ะ ถ้ามาดูด้านบนก็จะเห็น light คือเหยื่อที่เบาที่สุดแล้วนะครับ ประเภทที่เบาสุดหนอนแมลงเนาะอาจจะมีอะไรอ่ะมีหนอนมะพร้าวหนอนด้วงมี budworm มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายหนอนเต็มไปหมดนะครับมี mayfly ด้วย mayfly คือน้องเคยบอกว่ามันคือตัวอะไรนะแมงชีปากขาวแมลงชีปากขาวอะไรเขาใช่ปะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเนี่ยเหมือนด้วงมะพร้าวอย่างเงี้ยมีกิ้งกือด้วยนะทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้นะ Fishing Planet แม่งมีเหยื่อกิ้งกือนะครับจริงๆมันอาจจะไม่ใช่กิ้งกือก็ได้นะแต่ผมดูจากรูปทรงนะผมไม่รู้ว่าชื่อกิ้งกือจริงๆ ชื่อที่เป็นทางการที่ถูกต้องมันคืออะไรนะครับแต่ดูรูปแม่งยังไงยังไงก็กิ้งกือแล้วกันแมลงปอจำพวกนี้ยาวไปจนถึงแบบพวกแมลงปีกแข็งต่างๆนะครับมีอย่างกระทั่งแมงดาพี่น้อง นะครับตก catfish อาจจะไม่ใช่แมงดาแหละเป็นแมลงน้ำชนิดหนึ่งนะครับของแอฟริกาเขา African Giant Water Bug นะครับเป็นแมลงน้ำแต่ดูจากรูปทรงแล้วแมงดาบ้านกูแหละ อันเนี้ยนี่ก็คือเหยื่อปลายสายที่จะไปเกี่ยวคันเบ็ดหน้าดินนะครับเบ็ดหน้าดินเบ็ดทุ่นได้หมดเลย คราวนี้เรามาดูที่เหยื่อสดครับเป็นประเภทเหยื่อสดต่างๆอย่างเช่น Shiner Small Cut นะครับเหยื่อสดในที่นี้หมายถึงว่าไม่ต้องมีชีวิตก็ถือว่าสดนะครับนี่ก็ไม่ได้มีชีวิตนะเนี่ยโดนสับขนาดนี้คงไม่มีชีวิตนะครับไข่ปลาแซลมอนนะครับกุ้ง crayfish โหนี่น่ากินมากเลยนะครับเหยื่อต่างๆ นานามากมายที่ถูกจัดประเภทเป็นเหยื่อสด มีกระทั่งกบนี่เหยื่อสดแล้วเนี่ย Techno plankton เหยื่อแพลงก์ตอนอัดเม็ดอย่างหนอนทะเลอะไรพวกนี้ก็มีนี่ก็ถือว่าเหยื่อสดทั้งนั้นนะครับเนื้อหั่นตับไก่อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย มีปูมีอาหารกระป๋องด้วยมีสมองวัวอะไรแบบนี้นะครับเยอะแยะมากมายปลานิลเป็นตัวตัวก็มีนะครับประเภทที่4นะครับเป็นเหยื่อเฉพาะเจาะจงเฉพาะปลาคาร์ฟนะครับ target เหยื่อตรงนี้จะแน่นอน target มันจะเป็นปลาคาร์ฟเป็นเมล็ด boilie นะครับจะเป็นเหยื่ออัดเม็ดที่ถูกสร้างมาโดยเฉพาะนะครับแน่นอนเพื่อปลาคาร์ฟโดยเฉพาะและเหยื่อประเภทนี้จะเกี่ยวได้แค่คันปลาคาร์ฟนะครับจะต้องเป็นคันปลาคาร์ฟนะถึงตัวเหยื่อจะไม่ได้เอาเสียบไปเสียบที่ปลายเบ็ดก็เถอะหมายถึงว่าปลายคันนะปลายไกด์นะแต่มันจะเสียบได้แค่คันปลาคาร์ฟเท่านั้นนะครับคันปลาคาร์ฟรอกจะเป็นรอก spinning ธรรมดานะครับสายเอ็นจะเป็นสายเอ็นอะไรก็ช่างแต่ปลายสายเนี่ยน่าจะต้องเป็นปลายสายปลาคาร์ฟเท่านั้นนะครับแล้วตัวเบ็ดเท่าที่จำได้ก็คือเหยื่อประเภทพวกนี้จะใส่ตัวเบ็ด Simple Hook ธรรมดาได้ แต่จะใส่เบ็ด Burp ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเบ็ดปลาคาร์ฟแบบถูกต้องเลยเนี่ยก็จะใส่ได้เนาะเหยื่อปลายสายพวกนี้ก็จะเป็นเหยื่อถูกปั้นถูกแต่งกลิ่นมานะครับเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเป็นนี้เป็นก้อนนะครับไซส์ 20 มิล target ปลาคาร์ฟแน่นอนนะครับ สีแดงนะครับ แต่งกลิ่นเป็นสตรอเบอรี่นะครับ เป็นก้อนกลมๆ 1 กล่อง 10 ก้อนเนี่ยซัดไปแล้ว 2,200นะครับคือแบบแพงมากในช่วงเลเวลถ้าสมมติว่าเลเวล50 นะ เห็นไหมเหยื่อปลดล็อกเวล 50 แต่กลับมี 10 ก้อนในราคา 2,200 นี่คือแพงนะ เหยื่อประเภทที่ 5 ครับ ประเภทที่ 5 ก็จะเป็น salt water นะครับ เป็นเหยื่อสำหรับการตกทะเลเนาะเริ่มตั้งแต่นี้กุ้งต้มเราครับตั้งแต่ชิปทั่วไปธรรมดานะครับ ซึ่งมีน้ำหนักกลางๆ จนกระทั่งหอยแมงภู่หอยหวานหอยเหม็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ หนอนทะเลนะครับ เยอะแยะมากมาย จนกระทั่งมีปู มีปลาแมคเคอเรล มีปลาหมึก มีแอนโชวีเป็นตัวตัวนะครับ มีเหยื่อปลาโอใช่ไหมเนี่ย ปลาโอนะ อย่างเงี้ย เหยื่อปลาโอเป็นตัวตัวนะครับ กระทั่งถึงเป็นเหยื่อเป็น lobster เลย giant lobster ด้วยน้ำหนักเหยื่อ ถ้าอยากรู้ว่าเหยื่อไหนมันมีน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่นะครับ กดไปที่เหยื่อแล้วก็ดู weight ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น light ก็คือน้ำหนักต่ำสุด med light ก็คือน่าจะคือน้ำหนักที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ยังไม่กลาง ถ้ากลางก็จะเป็น medium นะครับ ถ้าให้เรียงตามภาษาไทยง่าย ๆ เลยเนี่ยก็คือเริ่มจากเบามากแล้วก็เบาเบาแล้วก็เป็นกลางนะครับ กลางแล้วก็เป็นเริ่มหนักนะครับ แล้วก็เป็น heavy ก็เป็นหนัก X heavy ก็คงจะเป็นหนักมากๆ ส่วนของเรื่องเหยื่อปลายสายก็น่าจะแค่นี้นะครับก็แยกประเภทแค่นี้ ส่วนจะเอาปลาไปตกอะไรนั้นเนี่ยก็แล้วแต่จะลองเลยนะ เพราะเหยื่อมันเยอะมากจริงๆ ยังไงก็ไปลองกันดู ถ้าพอจะเข้าใจเหยื่อบ้างว่าเหยื่อแต่ละชนิดใช้อะไรนะครับ อย่างเช่นเหยื่อ boilie เนี่ยเมล็ด boilie เม็ด boilie เนี่ยก็คือจะต้องตกปลาคาร์ฟเท่านั้น รู้แค่นี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่าเหยื่อทุกเหยื่อสามารถใช้ได้หมดเลย ใช้กับปลายสายได้หมดเลย ยกเว้นเหยื่อไอเนี่ยตัวเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้นี่จะต้องเอาไปเกี่ยวกับคันปลาคาร์ฟเท่านั้น เป็นเหยื่อปลายสายที่เลือกคันเบ็ดให้ตัวเอง ถูกล็อกมาให้ไว้ใช้กับคันเบ็ดปลาคาร์ฟเท่านั้น ยังไงก็ศึกษากันเอาเนาะ อยากลองเอาอะไรไปใช้ตกอะไรก็ลองดูได้หมดเลยเผื่อเจอจุดใหม่ๆ เจอปลาใหม่ๆ เจอเหยื่อที่กินดีๆนะครับ โอเคเอาล่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถือว่ามาอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน ถ้ามันยังไม่ลึกเพียงพอเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ โอเคบ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.